วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นนักแข่ง Iker Lecuona กันนะครับ ก็จะเป็นนักแข่งในคลาสของ MotoGP ในทีม KTM TECH ทรี นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลย วันนี้เราอยู่กันที่สนาม Valencia นะครับ ไป
The riders are all on the starting grid.
วันนี้เราออกกลางแถวนะครับ ออกที่ สิบสอง นะครับ ผม qualify ไว้ คิว หนึ่ง นะครับ แต่ว่าไม่ได้วิ่ง คิว สอง ก็มาออกกลางๆแถวนะครับ ขยับดีมากฮะทุกคน มาเกต ขึ้นไปแล้วฮะ อู้ผมเบรกหนักไปหน่อยนะครับ เข้าไลน์ในฮะ โดนลัสซี่นิดนึงครับ อ่า โอเคฮะ ได้อยู่ ตัดหน้าลัสซี่ครับ มาเกตเดวีขยับดีมากฮะ ต้องรีบไล่ตาม ต้องขออภัยนะครับที่เลโคน่าเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีข้อมูลสำหรับเขาเท่าไหร่นะ รู้แต่ว่า เลโคน่าเนี่ยมีไอดอลเป็นสโตนเนอร์นะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาใช้เบอร์ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกับสโตนเนอร์นะครับ ไล่ตามก่อนฮะ ก็เป็นฤดูกาลแรกของเขานะครับ ในรุ่นของ MotoGP นะครับ มีโอกาสที่จะ หล่นเก้าอี้สูงมากนะ เพราะว่ารถ เค ที เอ็ม เนี่ยดีขึ้นมากนะครับ แต่ว่าเป็นคนเดียวที่ยังไม่มีโพเดียมกับ รถของ เค ที เอ็ม นะครับ คือปีนี้เนี่ยโอลิเวล่าเนี่ยชนะไปแล้วสองครั้งนะครับ ส่วนบินเดอร์เนี่ยชนะไปทีนึงนะครับ ทางเอสพาคาโลเนี่ยก็มีโพเดียมหลายครั้งมากๆนะครับ มีแค่เลโคน่าคนเดียวที่ ยังไม่มีโพเดียมนะครับ จะบอกว่าเป็น rookie นะครับ แต่ว่าแบดบินเดอร์ก็ชนะไปแล้วนะครับ อันนั้นก็ rookie เหมือนกันนะครับ ต้องบอกกันว่าใน เค ที เอ็ม เนี่ยรถของทีม Tech ทรี แล้วก็โรงงานเนี่ย อ่า เป็นรถเวอร์ชันเดียวกันนะครับ เป็นรถเท่ากัน ไม่ได้ว่าเป็นรถที่แบบสเปครองกว่า หรือว่าเป็นรถที่ เก่ากว่าปีนึงอะไรอย่างนั้นนะครับ ในปีหน้าก็จะเป็นนักแข่ง เปตูชี่นะครับ ดานิโล เปตูชี่จากทีมดูคาติเนี่ยจะมาเป็น teammate นะครับ เพราะว่าโอลิเวล่าเนี่ยย้ายขึ้นไปทีมโรงงานนะครับ คือก็ต้องเร่งทำผลงานนะครับ ต่อจากนี้รู้สึกว่าจะเซ็นกันปีต่อปีเลยนะครับ สำหรับทีม เค ที เอ็ม เนี่ย ถ้าผมอ่านข่าวมาจำไม่ผิดนี้เขาเซ็น นักแข่งจาก โมโต ทู แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าเป็นใครนะ เลมี่การ์ดเนอร์หรือเปล่านะครับ เซ็นมาอยู่ใน เค ที เอ็ม นะฮะ แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นทีมโรงงานหรือว่าทีมรองนะครับ เซ็นมาในปี ยี่สิบสอง อันนี้ไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือเปล่านะครับ คือแน่ๆว่าต้องมีคนเด้งแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะรีบเซ็นกันไปไหน แต่ว่าข่าวตรงนี้ผมยังไม่ชัวร์จริงๆนะ ลูกี้ปีหน้ามี บาเซนินี่นะครับ มารินี่ ฮอกเก้มาตินนะครับ ต้องรอดูว่าอาพิเลียเนี่ยจะเลือกใครมานะครับ มาขี่แบบเต็มฤดูกาลเนาะ ว่าอินโดนีเซียเนี่ยโดนแบนไปแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ จะดึงเป็นแบรนดี้สมิธก็น่าจะไม่ไหวนะครับ คือในการ test นี่ใช้ได้นะ แต่ว่า พอขี่จริงนี่ก็ล้มบ่อยเหมือนกันนะครับ สำหรับ อ่าแบรนดี้สมิธนะครับ ตอนนี้ก็มีนักแข่งเพียงคนเดียวนะที่แบกทีมนะก็คืออเล็กซิส เอสปาโลนะครับ คือขี่ได้อยู่กลางๆแถวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ล้มบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับ เอสปาโลเนาะ แต่ว่าชั่วโมงนี้ผมว่าไม่มีใครที่จะมาขี่ได้ดีเท่านี้แล้วนะ ผมมองว่านะครับ ว่าทางอเล็กซิส เอสปาโลเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดานะครับ อู้ล้มอะใส่ท้ายเต็มที่เลย โหแล้วมาเก็ตล้มด้วย อ่ะกลับมาหน่อยฮะ บอกแล้วหมอคิดแล้วเป็นเพลินอยู่ ต้องทางตรงนะครับ ทางตรงดูดแล้วก็ขึ้นน่าจะได้อยู่ บอกแล้วว่าที่นี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เล่น เค ที เอ็ม ด้วย แต่จริงๆ เค ที เอ็ม เล่นดีนะครับ ภาคนี้ ดีกว่า Aprilia เยอะฮะ Aprilia ในเกมภาคสิบเก้าจะขี่ง่ายฮะ แต่ภาคนี้แบบขี่ยากนิดนึง คือภาคสิบเก้าเนี่ยขี่ง่ายฮะ รถเบา แต่ว่าติดที่ว่ารถมันไม่ค่อยแรงนั่นเองนะครับ แต่ภาคนี้หนักด้วยอะไรด้วยนะครับ เอาเกี่ยวกับมาเก็ตเล็กน้อยฮะ ไปเพื่อนขอแซงแล้วกันนะครับ ตอนนี้พักฟื้นยาวๆนะครับสำหรับมาเกต เปิดฤดูกาลน่าจะ น่าจะทันนะ ภาวนาว่านะครับ แต่ถ้าไม่ทัน Honda ก็น่าจะมีแผนสำรองนะครับ ตอนนี้ก็แย่งงานกันเต็มนะครับ อาโวโรบาติสต้าก็บอกประมาณว่าถ้าเกิดว่ามาเกตลงไม่ได้ก็เอาผมไปลงก่อนก็ได้นะ อยากโชว์ศักยภาพอะ อาโวโรบาติสต้า เพราะว่าถ้าเกิดใครจำได้ตอนปี สองพันสิบแปด ที่ โลเรนโซเนี่ยล้มนะครับ แล้วก็มาลงแข่งไม่ได้นะครับ ในปีนั้นเนี่ยก็ บาติสต้าได้ลงแทนอยู่นะครับ ที่สนามฟิลิปไอแลนด์ก็จบดีนะครับ รู้สึกสนามฟิลิปไอแลนด์รู้สึกว่าโดวิจะจบที่สามนะครับ ปี สองพันสิบแปด ส่วน อาวาโรบาติสต้านี่จบที่สี่นะครับ ก็ตามกันมานะครับ เกือบได้ขึ้นโพเดียมนะครับ สายของงานฮะ ไม่แน่ว่าถ้าเกิดว่ามาเกตลงไม่ได้ก็ Honda มีแผนนะครับ โดวิน่าจะอยู่ในแผนด้วยนะครับ อาจจะเลือกใช้เป็นเดวิโซโซลงมาขี่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้โดวิเองก็เคยของาน Honda อยู่นะครับ เดวิก็เก่านะครับ ไม่ใช่ว่ามาขี่ดูคติอย่างเดียวเนาะ เมื่อก่อนเขาขี่หลายทีมอะ เริ่มมาผมรู้สึกว่าจะอยู่กับ Honda ก่อนเลยมั้ง อืม เหมือนหลายๆคนที่มาเข้ามาอยู่กับ Honda ก่อนนะครับ ถ้าเคยอ่านประวัติคร่าวๆมารู้สึกว่าเขาจะอยู่กับ Honda ทีมรองกันครับ แล้วก็เข้ามาใน Repsol ด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับ Yamaha Tech ทรี แล้วก็ มาเป็นนักแข่งในทีม Ducati Factory นะครับ แต่ว่าอยู่กับ Ducati นี่นานที่สุดนะครับ เป็นนักแข่งที่ เซ็นมารุ่นเดียวกับ เอโนเน่นะครับ แล้วก็เปลี่ยน teammate มาเป็นโลเรนโซนะครับ เปลี่ยน teammate มาเป็น คนล่าสุดนี่ใครวะ เปตูชี่นะครับ อ้าวเดวีมาฮะ มาเก็ตเหมือนจะแผ่วไปหน่อยนึงฮะ ว่าหลังๆรู้สึกว่าโดนเราสะกิดท้ายนะ ผมผมเองก็รู้สึกว่าผมขี่เร็วขึ้นนะ เออ แต่คือแบบเข้าไปจูบซ้ายหลายทีมาก ตอนก่อนที่จะแซงมาเกตนะครับ น่าจะแผ่วนะครับ ผมเองก็ขี่เรื่อยๆนะ อุ้ย โอ้แต่ว่าเดวิเอามากอะ คือตาไหนจะ โอ พี ก็เวอร์เกินนะครับสำหรับมาเกตอะ คือทิ้งกลุ่มแบบห่างมากๆครับ แต่ตานี้ดีแล้วฮะ Final Lap นะครับ รอบสุดท้าย ก็ต้องเร่งรักษาผลงานนะครับสำหรับเลโคน่านะครับ เพราะว่าสัญญาเนี่ยรู้สึกว่าจะเซ็นกันแบบปีต่อปีเนาะ คือทาง เค ที เอ็ม เด็กทีก็ไม่ใช่ ทีมที่แบบ มีเงินมากมายนะครับ ก็น่าจะ เน้นเด็ก โมโตทู นะครับ แล้วก็มาสุ่มว่าใครขี่ดีไม่ดีเนาะ ถ้าเกิดเลโคน่ายังขี่อย่างนี้อยู่ก็ น่าจะต้องมีการสับเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ เพราะเขามั่นใจว่ารถเขาดีแล้วนะ เค ที เอ็ม อ่ะ ก็อารมณ์เหมือนกับ อาจจะเสี่ยงดวงเหมือนเปโตนาสนะครับ ที่เลือกเป็นคอร์ตโรมานะครับ ก็คือแบบไม่ได้จับตัวท็อปนะครับ แต่ว่าจับตัวที่แบบระดับกลางๆนะครับ ถ้าเกิดว่าจับแชมป์โมโตทูมาก็น่าจะแพงนะครับ ถ้าเกิดว่าทีมที่แบบไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ก็ต้องอารมณ์ประมาณนี้ โอเคครับ เรียบร้อย เบาหน่อยแล้วกัน เดวิน่าจะไม่ทันนะครับ สวยงามครับ ผมอาจจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเลโค น่ามากนะครับ
While the riders enjoy the acclaim of the fans on their victory lap, let's take a look at the final ranking of today's race.
บอกอีก ทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาเล่นพูดคุยกันเรื่อยเปื่อยนะ ครับ ที่สนามบาเลนเซียนะครับ เป็นนักแข่งจากประเทศสเปนนะครับสำหรับเลโคน่าเนาะ